แยกออกเป็นค่าใช้จ่ายในการขายนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการบริหารค่ะ ซึ่งสองอันนี้ต่างกันอย่างไรอีกนะคะ การขายกับการบริหารจริงๆคำอธิบายเนี่ยตรงกับชื่อของมันเลยนะ
Set SE หนึ่งศูนย์หนึ่ง Online Offering เรียนคิดเรียนรู้เรียนทำ ความรู้เบื้องต้นการเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคม สร้างความเข้มแข็งผู้ประกอบการเพื่อสังคมด้วยบัญชีอย่างง่าย SE กับบัญชีรายจ่ายและต้นทุน
คุณผู้ชมครับตัววัดความสำเร็จของกิจการของเรานะครับกว่าที่เราจะรู้ว่ากำไรหรือขาดทุนแน่นอนเราจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่าบันทึกรายรับรายจ่ายหรือว่าการทำพวกงบกำไรขาดทุนนะฮะอย่างหัวข้อที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องของ SE กับบัญชีรายรับไปแล้วได้เห็นว่ารายรับรายได้ต่างๆเนี่ยแยกออกมาเป็นยังไงบ้างแต่อีกส่วนสำคัญที่วันนี้อยากชวนทุกท่านมาเรียนคิดเรียนรู้เรียนทำกับการเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคมนั่นก็คือหัวข้อ SE กับบัญชีรายจ่ายและต้นทุนนะครับซึ่งหัวข้อนี้เราอยู่กับวิทยากรของเราคุณจุฬาภรณ์เอกวงศ์ศุภสารจากบริษัท PwC ประเทศไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากครั้งที่แล้วที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของรายรับไปแล้วครั้งนี้มารายจ่ายบ้างแต่ว่าไม่ใช่รายจ่ายอย่างเดียวแต่มีต้นทุนด้วยจริงๆสองคำนี้มันแหมบางคนถ้าไม่ได้อยู่ในคลุกคลีกับเรื่องของการเงินจริงๆก็อาจจะแยกกันออกยากอยู่เหมือนกันนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาครอบคลุมถึงประเด็นนั้นด้วยค่ะคุณตัวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาครอบคลุมถึงหลายๆหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับรายจ่ายของธุรกิจนะคะ อย่างที่คุณตัวบอกว่านอกเหนือจากรายรับแล้วเนี่ยรายจ่ายแล้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะรู้ว่าข้อมูลที่เราจะต้องใช้ในการเก็บข้อมูลเพื่อหากำไรของธุรกิจหรือของกิจการเนี่ยจะต้องเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ดังนั้นนะคะหัวข้อในวันนี้เนี่ยเราจะมาครอบคลุมถึงรายจ่ายในการทำธุรกิจค่ะ แล้วก็มารู้กันว่าความแตกต่างระหว่างต้นทุนกับคำว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะคะ รวมถึงว่ารายละเอียดของต้นทุนค่ะ การทำธุรกิจประเภทต่างๆ ต้นทุนเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ รวมไปถึงว่าเรามีรายจ่ายที่เป็นรายจ่ายคงที่รายจ่ายผันแปรเนี่ยมันกระทบต่อการตั้งราคาหรือมันกระทบต่อการทำรายได้ทำเงินของเราอย่างไรบ้างนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเน้นไปสู่ในเรื่องของการเอกสารประกอบรายจ่าย หรือว่าเอกสารประกอบต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็การควบคุมภายในนะคะ ที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันค่ะว่าอะไรที่จะมามีผลต่อการควบคุมภายในของกิจการบ้างนะคะ เพื่อที่ทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมรายจ่ายที่เกิดขึ้นในกิจการของเราได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ครับซึ่งเราก็จะทำให้เห็นภาพสิ่งที่เรียกว่างบกำไรขาดทุนนะอ่าโดยหลักการว่าโอเคเราพอรู้เรื่องของรายรับแล้วมาดูเรื่องของรายจ่ายแล้วก็จะเห็นว่าต้นทุนซึ่งรวมไปถึงการตั้งราคาด้วยวันนี้อยากให้ติดตามรับรองเข้มข้นมากอ่ะเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่ารายจ่ายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ รายจ่ายในการทำธุรกิจค่ะ รายจ่ายในการทำธุรกิจเนี่ย อย่างที่คุณตัวบอกเมื่อสักครู่นะคะว่า การที่เราจะรู้กำไรหรือขาดทุนของกิจการเนี่ยเรามาที่หน้านี้กันก่อนเลย คือเรื่องของรายจ่ายในการทำธุรกิจว่าในภาพงบการเงิน หรือว่าในภาพรวมเนี่ยในการทำธุรกิจเนี่ยมันมีตัวเลขอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับกิจการนะคะ ในในเรื่องของ session ก่อนที่เราได้เรียนรู้กันไปของตัวรายได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นด้านท่อนบนของในสไลด์หน้านี้นะคะถามว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสกันในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนขาย ต้นทุนในการให้บริการ ค่าใช้จ่ายในการขาย ค่าใช้จ่ายในการบริหาร แต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีข้อมูลให้ค่ะ แล้วก็จะมาเรียนรู้กันไปนะคะ ว่าแต่ละคำที่เราพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ก่อนสุดท้ายเนี่ยเราจะไปจบกันที่ว่ากำไร แล้วก็ตัวกำไรสุทธิของกิจการนะคะ ว่ามันคำนวณขึ้นมาอย่างไรค่ะ เราเริ่มต้นกันเลยดีกว่าสำหรับต้นทุนและค่าใช้จ่ายนะคะ สองคำนี้แตกต่างกันอย่างไรนะคะ ตัวต้นทุนนะคะ ต้นทุนของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้นทุนในการขาย หรือว่าต้นทุนในการให้บริการนะคะ คิดง่ายๆค่ะว่ามันคือตัวรายจ่ายที่เกี่ยวข้องโดยตรงในการทำให้เกิดตัวสินค้าที่กิจการจะขายออกไปนะคะ หรือถ้าเราเป็นธุรกิจที่เราให้บริการ ก็คือเป็นรายจ่ายที่ทำให้เกิดตัวบริการเหล่านั้นของกิจการขึ้นมานะคะ สมมุตินะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นธุรกิจที่ผลิต เรามีวัตถุดิบที่ใช้ในการที่จะผลิต สินค้าของเราขึ้นมาเนี่ย ไอตัววัตถุดิบเหล่านั้นแหละที่เป็นรายจ่ายหลักของเรานะคะ เราจะเรียกว่าเป็นต้นทุนในการขายนะคะ หรือว่าต้นทุนในการผลิตของเราแต่ว่าถ้าเราเป็นในรูปแบบของที่เป็นธุรกิจที่ให้บริการนะคะ โดยส่วนมากเนี่ยการให้บริการแน่นอนเราใช้คนเนาะใช้กำลังคน ดังนั้นเนี่ยก็จะตัวต้นทุนของเราเนี่ยก็คือจะเป็นค่าแรงเป็นหลักนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้วัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรง ทางตรงก็คือง่ายๆว่าเกี่ยวข้องโดยตรงกับกิจการ หรือเกี่ยวข้องโดยตรงกับการผลิตตัวสินค้าแล้วก็บริการนั้นๆนะคะ สิ่งเหล่านี้เราจะเรียกว่าต้นทุนขาย หรือว่าต้นทุนการให้บริการ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นผมสรุปแบบนี้ถูกไหมฮะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่าใช้จ่ายนั้นทำให้เกิดสินค้าแบบตรงๆเลย อันเนี้ยก็จะเรียกว่าเป็นต้นทุน อ่า แต่ปรากฏ อ่ะ ค่าใช้จ่ายนั้นมาปุ๊บ มันไม่ได้ทำให้เกิดสินค้านั้นน่ะ แต่มันช่วยทำให้สินค้านั้นขายได้ดีขึ้น หรืออื่นๆ แบบเนี้ยเราจะเรียกว่า
ค่าใช้จ่าย
อ๋อ นี่คือความต่าง
ใช่ค่ะ ความต่าง
อ่า อ่า ซึ่ง ซึ่งจริงๆค่าใช้จ่ายมันก็มีแยกอีกใช่ไหมฮะ
แยกอีกค่ะว่าก็มันจะมีแยกออกเป็นค่าใช้จ่ายในการขายนะคะ
ครับ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการบริหารค่ะ ซึ่งสองอันนี้ต่างกันอย่างไรอีกนะคะการขายกับการบริหาร
ครับ
ก็จริงๆคำอธิบายเนี่ยตรงกับชื่อของมันเลยนะคะ การขายเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายหรือว่ารายจ่ายต่างๆเนี่ยที่ทำให้สินค้าแล้วก็บริการของเราเนี่ยอยู่ในจุดที่พร้อมที่จะขายให้กับลูกค้าของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่นเลย ถ้าเรามีพนักงานขายเนาะ เรามีพนักงานขายที่คอยช่วยขายของเหล่านี้เนี่ย แล้วเราต้องจ่ายค่าเงินเดือนให้เขา จ่ายค่าคอมให้เขา คนเหล่านี้แหละเป็นหน้าด่านในการที่จะเอาผลิตภัณฑ์ของเราไปขายให้กับลูกค้าได้นะคะ หรือตัวค่าขนส่งนะคะ ค่าขนส่งสินค้าที่หลังจากที่เราผลิตเสร็จนะ หลังจากที่เราผลิตเสร็จแล้วเนี่ย เรามีการค่าขนส่งสินค้าในการที่จะจ่ายเพื่อที่จะนำผลิตภัณฑ์ของเราไปอยู่ในจุดที่เราจะตั้งขายของได้นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการขายเช่นกัน หรือยกตัวอย่างอีกอันนึงที่เดี๋ยวนี้เราจะมีกันบ่อยๆ ก็คือการออกอีเวนต์ การออกบูธ การเอาของไปขึ้น shelf ต่างๆ ขึ้นขายในห้างต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องมีการจ่ายออกไป เพื่อที่จะเอาสินค้าของเราเนี่ยไปตั้งวางอยู่ในจุดที่คนอื่นจะได้เห็นกัน หรือลูกค้าจะได้เห็นจับต้องถึงได้นะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการขายค่ะคุณตัว
ครับ อา ส่วนที่แบ่งกับห้าง สมมุติผมเอาตะกร้าเข้าไปขายในห้าง ส่วนที่แบ่งกับห้างนี่น่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการขาย อย่างงี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อาแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าผม เอ่อ จ่ายเงินไปกับ เอ่อ วัตถุดิบที่จะเอามาผลิตตะกร้า อันนี้คือต้นทุน
ใช่ค่ะ
อา จุดตัดอยู่ตรงนี้ อ่า ก็ตามชื่อเลยนะ
ตามชื่อค่ะตามชื่อ
การขาย
ใช่
แต่ทีนี้จริง ๆ หลาย ๆ กิจการนะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อย ร รวมเงินเดือนตัวเอง
อ่า ใช่
อย่างเงินเดือนตัวเราเอง ที่เราเป็นคนทำเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นต้นทุนหรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายครับ?
อ๋อ เป็นค่าใช้จ่ายประเภทหนึ่งค่ะ แต่ว่าเป็นอีกคำหนึ่งแล้วที่เราใช้ว่าค่าใช้จ่ายในการบริหารนะ
ครับ อ๋อ
เพราะว่านอกเหนือจากต้นทุนขาย ต้นทุนในการผลิตสินค้าแล้วเนี่ย เรามีค่าใช้จ่ายในการขายใช่ไหมคะ แต่ว่าในกิจการของเราเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการในการบริหารจัดการทั่วๆไปของของกิจการนะคะ อย่างเช่นเงินเดือน เงินเดือนของผู้บริหาร เงินเดือนของเจ้าของกิจการนะคะ บางทีเนี่ยเราทำเองคนเดียวเลยเนี่ยเราเหมือนเราทำงานไปนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้คำนึงเลยว่า อ้าว จริงๆแล้วเราต้องมีเงินเดือนด้วยนะ เพราะว่าลองคิดง่ายๆค่ะว่าถ้าวันนี้เราเราเหมือนกับให้คนอื่นมาทำหน้าที่แทน หรือว่ามาทำงานแทนเนี่ย เราก็ต้องมีการจ่ายเงินเดือนให้เขาใช่ไหมคะ ดังนั้นก็อย่าลืมคิดถึงตัวเองเช่นกันค่ะว่าเราทำงานเนอะ เราเหนื่อยเสียแรงไปเนี่ย เราก็ต้องมีการจ่ายค่าแรงให้กับตัวเองเช่นกัน ซึ่งเงินเดือนของผู้บริหาร หรือว่าพนักงานบัญชี พนักงานการเงินนะคะ สิ่งเหล่านี้แหละที่เราจะเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการบริหารค่ะรวมถึงถ้าเกิดว่าเรามีการเช่าพื้นที่ในการที่จะตั้งออฟฟิศขึ้นมานะคะ ตั้งสถานที่ทำงานขึ้นมา หรือว่าเช่าพื้นที่ในการปลูกผลผลิตต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารด้วยเช่นกัน หรือว่าถ้ามีค่าน้ำค่าไฟนะคะ หรือว่าค่าธรรมเนียมที่เราต้องจ่ายให้กับหน่วยงานต่างๆเนี่ย ที่มันเป็นจิปาถะที่มันไม่สามารถบอกได้ชัดเจนว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปเพื่อให้สินค้าเหล่านั้นเนี่ยพร้อมขาย เราก็จะเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการบริหารค่ะ
อืม แต่จริงๆเงินเดือนถ้าเรายังไม่คิดเนี่ยว่าหนักแล้ว เงินที่เป็นของเราเองเนี่ยแหละ <chuckles> ที่เอาหยิบแล้วเอามาใส่กิจการของเราเนี่ยนะฮะ จริงๆไอ้เงินก้อนเนี้ยที่เป็นเงินของส่วนตัวเราเอง แล้วเราหยิบมาเพื่อทำธุรกิจแบบเนี้ยมันถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายไหมโอ้
หมายถึงว่าเอาเงินของเรากระเป๋าของเจ้าของใช่ไหมคะ
เราเองเลยอา ใช่
ใส่ลงไปเองเนี่ย
ครับ
เราจะเหมือนเรามีเงินหมุนในกิจการใช่ไหมคะ ถ้าเราจำได้ในเรื่องของหัวข้อก่อนที่เป็นในเรื่องของรายได้เนาะ ถ้าเป็นเรื่องของรายได้ เราได้รับเงินสนับสนุน อันนั้นอ่ะมันคือรายได้ประเภทหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราเอาเงินของเราใส่เข้าไป
ครับ
เรียกเสมือนว่ากิจการเนี่ยยืมเงินเจ้าของกิจการมาใช้อ่า
อืม เป็นการยืมเงิน
เป็นการยืมเงิน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็นเงินที่เรายืมจากเจ้าของหรือยืมจากผู้ที่เป็นเจ้าของผู้ที่เป็นกรรมการผู้ที่เป็นผู้บริหารของกิจการเหล่านั้น เราจะเสมือนมีเงินมีเงินสดที่เอามาใช้จ่ายได้ตลอดเลย แต่ว่าอย่าลืมไปนะคะว่าอันนี้เนี่ยเป็นเงินที่เราจะต้องคืน
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเงินที่เราได้มาจากเงินบริจาคหรือว่าได้มาจากเงินสนับสนุนที่เราบันทึกเป็นรายได้ แต่ว่าเราจะต้องบันทึกเป็นเจ้าหนี้ประเภทหนึ่ง
อืม
ค่ะ ดังนั้นมันจะไม่ใช่รายได้ไม่ใช่ค่าใช้จ่าย แต่ว่าบันทึกเป็นเจ้าหนี้ค่ะ ที่กิจการเนี่ยจะต้องคืนให้กับเจ้าของเมื่อวันที่เรามีเงินเพียงพอแล้วเนี่ยเราต้องจ่ายคืนให้กับเขาไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมด้วยว่าเพื่อเอ่อความถูกต้องยิ่งขึ้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเวลาเรายืมเงินเหมือนกันเลยค่ะ เวลาเรายืมเงินธนาคารเนี่ยเราก็ต้องมีดอกเบี้ยจ่ายใช่ไหมคะ เราต้องจ่ายดอกเบี้ย อันนี้คล้ายๆกันค่ะ ก็คือถ้าเรามีการยืมเงินจากผู้ที่เป็นเจ้าของนะคะ ผู้บริหารแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการจ่ายดอกเบี้ยให้กับเขาด้วยเช่นกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกค่าใช้จ่ายหนึ่งที่เอ่อเราก็ต้องบันทึกแล้วก็รับรู้ให้ในกิจการของเราด้วย
ครับ ถือเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารไหม?
ค่ะ ตัวดอกเบี้ยนะคะ ตัวดอกเบี้ย
อาตัวดอกเบี้ย อา
ใช่ค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายประเภท
อาประเภทหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทีนี้จริง ๆ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ กิจการนะครับ จะมีสิ่งที่เราลืมบางครั้ง อะ ตัวอย่างเช่น เรื่องของเงินของเจ้าของกิจการ เงินของท่านที่เป็น เอ เอส อี เนี่ยแหละ แล้วเอามาเติมในตัวกิจการของเรา แต่ว่ามันยังมีมากกว่านั้นนะ อา ที่เป็นทั้งค่าใช้จ่ายหรือแม้กระทั่งต้นทุนเอง ส่วนใหญ่ตกม้าตายเรื่องอะไรบ้างครับ?
ใช่ค่ะ จะมีรายจ่ายที่มักจะถูกลืมกันไปอยู่บ้างนะคะ ก็คือหนึ่งเลยแน่ๆเงินเดือนของเจ้าของบริษัทของเจ้าของกิจการเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเสียแรงไปแล้ว เราใช้เวลาใช้แรงไปแล้วเนี่ย อย่าลืมว่าเราต้องได้ค่าแรงด้วย ดังนั้นเงินเดือนนะคะ หรือว่าค่าแรงตอบแทนให้กับเจ้าของกิจการ สองก็คือพวกค่าเช่าพื้นที่ค่ะ บางทีเนี่ยเราเอาพื้นที่ของตัวเองมาใช้เนาะ หรือว่าเราจ่ายค่าเช่าที่อาจจะไม่ใช่จำนวนมาก แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือรายจ่ายประเภทหนึ่งของกิจการ ซึ่งอันนี้เนี่ยถามว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายไปทุกๆเดือนทุกๆเดือนหรือทุกๆปีนะคะ ก็อย่าลืมเอาพวกค่าใช้จ่ายเหล่านี้เนี่ยมารวมถึงด้วย นอกจากนี้เนี่ยอาจจะดูเล็กน้อยในแต่ละครั้งนะคะ อย่างเช่นค่าขนส่งสินค้าไปยังตามจุดต่างๆ หรือค่าขนส่งวัตถุดิบนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเอ่อแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันน้อยเนี่ย แต่ว่าอย่าลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอรวมๆกันเนาะ แต่ละทุกครั้งเนี่ยตลอดทั้งปีเนี่ยจริงๆพอมารวมกันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นจำนวนมากที่เราพอเราลืมคิดถึงไปเนี่ยกำไรของเราเนี่ยมันก็อาจจะหดลดลงได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็อย่าลืมพวกค่าวัสดุอุปกรณ์จิปาถะต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกระดาษปากกากล่อง ถุงบรรจุภัณฑ์นะคะพวกสติกเกอร์ที่เราเอามาทำแบรนด์ของเราเอายี่ห้อของเรามานะคะ
อืม
เพื่อที่จะติดกับตัวผลิตภัณฑ์ว่าอ่ะผลิตภัณฑ์นี้อันนี้ของกิจการไหน ก็อย่าลืมว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้เนี่ยมันก็มีเรียกได้ว่ามีค่าใช้จ่ายมีต้นทุนทั้งนั้น ก็ต้องเอามารวมบันทึกถึงของเป็นอยู่ในบัญชีรายจ่ายของกิจการด้วยนะคะ เอ่อน่าจะประมาณนี้ค่ะที่ที่เห็นว่ากิจการเนี่ยมักจะลืมบันทึกกันไปค่ะคุณตัว
ครับแต่ว่าแต่ละกิจการมันก็ต่างกันไปนะ อ่า ถ้าแยกในส่วนของตัวกิจการต่างๆ กิจการที่เป็นซื้อมาขายไป กิจการที่เป็นขายสินค้าเพียวๆ หรือว่าเป็นกิจการที่ให้บริการจริงๆ เอ่อ ทั้งต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็แตกแยกย่อยแต่ละประเภทเหมือนกันนะ นะฮะ อยากให้ช่วยขยายความเรื่องนี้หน่อยครับ
ได้ค่ะ ถ้างั้นเราขอมาเริ่มกันที่ธุรกิจที่เป็นในลักษณะของการซื้อมาขายไปก่อนเลย เราเป็นตัวกลางนะคะในการซื้อผลิตภัณฑ์มา แล้วก็เอาไปขายต่อนะคะ ไปยังลูกค้าของเรานะคะ อันนี้เนี่ยแหละคิดง่ายๆเลยค่ะว่าต้นทุนขาย ต้นทุนขายของเราในแต่ละแต่ละเดือนแล้วกันนะคะ ในแต่ละเดือนเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องมีต้นทุนที่เราไปซื้อผลิตภัณฑ์อันนั้นมา แต่ว่าเวลาที่เราคิดในแต่ละในแต่ละงวดแต่ละเดือนเนี่ยอย่าลืมคิดไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีตัวสินค้าของเราเนี่ยที่ซื้อแล้วก็ยังเหลืออยู่ตั้งแต่ต้นงวดนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนกับสินค้าที่ยังคงเหลืออยู่ณตอนสิ้นเดือนนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือการที่เราดูว่าสินค้าเนี่ยมันลดลงไปเท่าไหร่ เวลาที่เราคำนวณนะคะ เราก็จะตั้งต้นจากตัวสินค้าคงเหลือต้นต้นเดือนนะคะ บวกกันกับสินค้าที่เราซื้อเข้ามาเพิ่ม แล้วก็หักกับสินค้าที่ยังเหลืออยู่ ง่ายๆว่าเราซื้อมาเพิ่มเท่าไหร่ แล้วก็ขายออกไปเท่าไหร่เนี่ยแหละ รวมทั้งหมดจะเรียกว่าเป็นต้นทุนขายของเราค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าธุรกิจของกิจการนะคะ เป็นในลักษณะของการผลิตสินค้า การผลิตสินค้าเนี่ยจะเรื่องจะต้องมีเรื่องของวัตถุดิบที่เรามีการใช้ไป ค่าแรงที่เราใช้ไปในการผลิตด้วยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเวลาที่เราคำนวณเนี่ยก็จะต้องคำนวณมาจากว่าวัตถุดิบทั้งหมดที่ใช้ไปนะคะ เราจ่ายไปเท่าไหร่เพื่อวัตถุดิบเหล่านั้น แล้วก็บวกกับตัวค่าแรงที่เราใช้ไปในการผลิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงของเราเอง หรือค่าแรงที่เราจ้างผู้อื่นมาช่วยในการผลิตตัวสินค้าของเรานะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆในการผลิตค่ะ วัตถุดิบเครื่องปรุงต่างๆที่เราเอามาใช้เนี่ยก็อย่าลืมเอามารวมเป็นตัวค่าใช้จ่ายในการผลิตของเราด้วย แล้วทีนี้เนี่ยลงรายละเอียดอีกนิดนึงค่ะว่าบางทีเนี่ยการผลิตของแต่ละชิ้นอย่างเช่นสานตะกร้านะคะ หรือว่าหรือว่าการผลิตที่ต้องใช้ระยะเวลานานเนี่ยบางทีเนี่ยณตอนต้นปีเนี่ยมันอาจจะมีงานที่เรายังค้างอยู่ หมายความว่าเริ่มผลิตไปแล้วแต่ว่ายังผลิตไม่เสร็จ ใส่ค่าแรงไปบางส่วน ใส่วัตถุดิบไปบางส่วน แต่ว่ายังผลิตไม่เสร็จนะคะ กับอีกส่วนหนึ่งที่ณสิ้นปีเราก็ทำไปแล้วบางส่วน แต่ว่ายังทำไม่เสร็จเช่นกัน อันนี้เนี่ยอย่าลืมเอามาหักลบกันด้วยค่ะว่าณต้นงวดเนี่ยเรามีงานที่เรายังทำค้างอยู่เท่าไหร่ กับสิ้นงวดเนี่ยเรามีงานที่เรายังทำค้างอยู่เนี่ยเท่าไหร่ เพื่อที่จะดูว่าในระหว่างงวดจริงๆของเรานะคะ เราทำเพิ่มไปเท่าไหร่แล้ว บวกกับเมื่อสักครู่ค่ะ ตัววัตถุดิบ ตัวค่าแรง ตัวค่าใช้จ่ายต่างๆใช่ไหมคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นต้นทุนในการผลิตสินค้าของเรา
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างยากนะคะ ดังนั้นเดี๋ยว เราจะมีการยกตัวอย่างให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันสุดท้ายเนี่ยของตัวธุรกิจบริการนะคะ ธุรกิจบริการเนี่ยอันเนี้ยง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมาหน่อยคือตัวเงินเดือนค่ะ ถ้าเงินเดือนหรือว่าค่าแรงในการให้บริการเหล่านั้นนะคะ ก็ไม่ว่าจะคิดเป็นรายชั่วโมง คิดเป็นรายวัน คิดเป็นรายเดือนเนี่ย ก็คือเอาตัวค่าใช้จ่ายที่เป็นตัวเงินเดือนต่างๆเนี่ยเป็นต้นทุนของการให้บริการของกิจการของเราค่ะ
ครับ ทีนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆกันหน่อยนะครับ เพราะบางคนบอกว่า เอ๊ะ ทำระหว่างงวด ทำต้นงวดต่างๆเนี่ยมันจะบันทึกกันยังไง แล้วก็ตัวอย่างจริงๆในแต่ละธุรกิจเป็นยังไง อยากให้ยกตัวอย่างหน่อยฮะ
ได้ค่ะ
ครับ
ก็อันนี้เลยนะคะ เรามายกตัวอย่างกันว่าในหนึ่งปีนะคะในหนึ่งปีเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
ลองสมมุติว่าตัวเองเนี่ยอยู่ณต้นปีก่อนนะคะ ณต้นปีเนี่ยเรามีวัตถุดิบอะไรคงเหลืออยู่บ้าง สมมุติเรามีวัตถุดิบกเรามีวัตถุดิบขอ เรามีวัสดุหีบห่อที่ยังคงเหลืออยู่นะคะ จำนวนเท่านี้ตามสไลด์นะคะ ห้าสิบ บาท สามสิบ บาท สิบ บาท แน่ว่าวัตถุดิบคงเหลือของเราเนี่ยก็คือจำนวน เก้าสิบ บาทในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีงานที่เราทำค้างอยู่ด้วยเช่นกัน ก็คือทำค้างไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ แต่ว่ายังผลิตออกมาไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ก็คือจะมีวัตถุดิบที่ใช้ไปแล้วในปีที่แล้วนะคะ จำนวน แปดสิบ บาท แล้วก็ค่าแรงที่จ่ายไปแล้วในปีที่แล้วเนี่ย เจ็ดสิบ บาท แต่ว่างานยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลของเราในช่วงของต้นปี ถัดมาในระหว่างปีนะคะ เราก็มีการผลิตเพิ่มการผลิตเพิ่มของเราเนี่ยก็ต้องมีการซื้อวัตถุดิบเพิ่มเข้าไป จ่ายค่าแรงเพิ่มเข้าไป แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการผลิตเพิ่มเข้าไปนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจ่ายไปรวมกันในระหว่างปีเนี่ยก็คือรวมกันทั้งหมดเนี่ยได้ เจ็ดร้อย บาท สองร้อย บวก สี่ร้อย บวก หนึ่งร้อย นะคะ เป็น เจ็ดร้อย บาท แล้วพอกระเถิบมาจนถึงสิ้นปีและณสิ้นปีของเรานะคะ ก็คือคล้ายๆกับตอนต้นปีเลย เรามาดูว่าเรายังมีวัตถุดิบคงเหลือเนี่ยจำนวนเท่าไหร่บ้างนะคะแล้วก็มีตัวงานระหว่างทำหรือว่าสินค้าที่เราผลิตแต่เรายังผลิตไม่เสร็จเนี่ยจำนวนเท่าไหร่บ้างนะคะ แล้วก็พอเราได้ข้อมูลเหล่านี้แล้วเนี่ยเราเก็บข้อมูลเหล่านี้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาคำนวณกันค่ะว่าต้นทุนที่เราใช้ไปในระหว่างปีเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเราตั้งต้นก่อนว่าอ่ะวัตถุดิบที่เราใช้ไปนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้ไปเราก็ต้องตั้งต้นก่อนว่าณต้นต้นปีเรามีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ก็คือ ห้าสิบ บวก สามสิบ แล้วก็บวก สิบ ห้าสิบ บวก สามสิบ แล้วก็บวก สิบ ตรงนี้นะคะ ก็คือจะได้เป็น เป็น เก้าสิบ บาท
ครับ
อืม ตรงนี้อ่า
อ่าเป็นเก้าสิบ ก่อน
ใช่ค่ะเป็น
นะฮะ
เก้าสิบ ก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ถัดมาเนี่ย เราก็จะมาดูแล้วว่า อ่ะ แล้วในระหว่างปีเราซื้อไปเท่าไหร่นะคะซึ่งก็คือตรงนี้
อืม ซื้อไป สองร้อย
ซื้อไป สองร้อยอ่ะแล้วก็มาบวกเพิ่มเข้าไปตรงนี้
ครับ
ค่ะ แล้วก็สิ้นปีเนาะ สิ้นปีเราก็ยังเราใส่ไปแล้ว
อืม
แต่มันยัง มันยังเหลืออยู่ มันยังไม่เป็นสินค้าของเราในปีนี้นะคะ ก็จะเอาต้องมาเอามาหักออกค่ะ ก็คือจะเป็น หกสิบ บวก สี่สิบ บวก ยี่สิบ จากตรงนี้นะคะ หักออก แล้วเราก็จะได้ว่าวัตถุดิบที่เราใช้ไปในระหว่างปีเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากวัตถุดิบที่เราใช้ไปใช่ไหมคะ เราก็มีค่าแรงในการผลิตที่เราใช้ไปเนี่ยจำนวน สี่ร้อย ในระหว่างปีนะคะ มีค่าใช้จ่ายในการผลิตในระหว่างปีอีก หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ เรามาดูกันว่างานที่เราทำค้างอยู่ต้นงวดกับปลายงวดนะคะ เอามาหักกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีงานที่เกิดขึ้นในระหว่างปีเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ ก็คือเอา แปดสิบ บวก เจ็ดสิบ ที่เกิดขึ้นตอนต้นงวดตรงนี้นะคะ มาตั้งก่อนได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ แล้วเราก็หักออกด้วยตัวงานที่เราทำค้างอยู่นะสิ้นปีอีก หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ก็คือ เก้าสิบ บวก สี่สิบห้า ทั้งหมดแล้วเนี่ยพอเราคิดลงมานะคะ ตั้งต้นจากวัตถุดิบที่ใช้ไป ค่าแรงที่ใช้ไป ค่าใช้จ่ายในการผลิตที่ใช้ไป แล้วก็งานที่เราผลิตในระหว่างงวด แต่ว่ายัง ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีเนี่ยเป็นเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะได้ต้นทุนขายที่เกิดขึ้นในระหว่างปีแหละ ก็คือจำนวน หกร้อยแปดสิบห้า บาท
อืม นี่คือวิธีการคิด อา คำนวณต้นทุนขายระหว่างปี อ๋อ นะฮะ จริงๆ ถ้าอธิบายเปรียบเทียบมันคือสิ่งที่เราๆท่านๆเนี่ยเห็นอยู่แล้ว อันนี้ผมลองเปรียบเทียบนะ โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นวัตถุดิบที่ใช้ไป มันเหมือนกับ อ่า ถ้าผมตั้งเป็นรายได้ลบรายจ่ายเท่ากับเงินออมใช่ไหม เราก็เอารายได้ลบเงินออมเท่ากับรายจ่าย คือเราจ่ายออกไปเท่าไหร่ ก็เหมือนกันเหมือนของนะ ของมันออกไปเท่าไหร่ในปีนั้น อ่า วิธีการหลักคิดคือแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ่า
เน้นคือเราจะรู้อยู่แล้วเนอะว่าในระหว่างปีเนี่ยเราจ่ายอะไรไปบ้าง แต่ว่าอย่าลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีของตัวที่เราตั้งต้นมาแล้วเรายังเหลืออยู่นะต้นปีกับปลายปีด้วย ก็แค่เอามาหักลบกันว่าในระหว่างปีเนี่ยเราใช้ไปเท่าไหร่เท่านั้นเองค่ะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในระหว่างปีที่เราผลิตสินค้าเนี่ยเรามีต้นทุนจำนวนเท่าไหร่ค่ะ
ครับครับคุณผู้ชมครับ หัวข้อ SE กับรายจ่ายและต้นทุนยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้ายังคงเข้มข้นนะครับ โดยเฉพาะการทำความเข้าใจทำยังไงเราถึงจะควบคุมภายในให้ดี รวมถึงการตั้งราคาขายของเราทำยังไงให้ธุรกิจของเราอยู่ได้ แล้วก็ดำเนินธุรกิจต่อได้ อย่าลืมติดตามกันนะครับ เรื่องรายจ่ายต้นทุนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้เวลาเราจะบันทึกต้นทุนแล้วก็รายจ่าย เอาแบบบัญชีอนุบาลบัญชีอย่างง่ายเลย เราจะต้องมีเครื่องมือต้องติดอาวุธยังไงดีครับ
การทำบัญชีเลี่ยงไม่ได้คือในเรื่องของเอกสาร